ชาวเกมเมอร์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mc Oat อีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เราอยู่กันในเกม FIFA Online 4 อีกแล้วนะฮะที่สำคัญนะครับวันนี้ตามหน้าจอเลยฮะต้องบอกว่าตำนานบาร์ซ่าของเรานะครับผมฮวนโรมัน ริเคลเม่นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในเกมนะฮะเราไปดู สถิติเขาก่อนดีกว่าก่อนหน้านี้ไปที่วิกิพีเดียเลย ก็เริ่มต้นกันที่เนี่ยครับผมต้องบอกว่าฮวนโรมัน ริเคลเม่เนี่ยครับ เกิดก็ 24 June ก็คือน่าจะมิถุนายนนะครับ 1978 ตอนนี้อายุ 44 ปี ก็เป็นตำนานบาร์ซ่า ก็ต้องบอกว่า ฝ่าฟันมาจากสโมสรโบคาจูเนียร์นะครับผมเริ่มแรกนะฮะ แล้วก็มาต่อกันที่บาร์เซโลนาเนี่ยนะครับผม สถิติก็จะมี ลงทั้งหมด 30 นะครับผมยิงได้ทั้งหมด 11 ประตูนะฮะ แล้วก็โดนวิเยเรียวนะครับ ยืมตัวไปนะครับ ลงไป 68 นัดนะครับ ยิงไป 23 ประตูนะฮะ แล้วก็วิยาเรียลซื้อขาดไปเลยนะครับผม 38 นัดครับ ยิงไป 13 ประตูก็เริ่ม ลดลงนะฮะ แล้วก็กลับไปที่การยืมตัวของโบคาจูเนียร์นะครับ บ้านเกิดนะฮะ กลับไปที่ 15 นัด 2 ประตูครับ แล้วก็ กลับไปอยู่เลยนะฮะ ต้นสังกัด 126 เกมนะครับผม ยิงไป 24 ประตู แล้วไปอาร์เจนติโนจูเนียร์นะครับผมตรงนี้ฮะ รวมทั้งสิ้นนะครับ 443 นัด ยิงไป 106 ประตูครับ ต้องบอกว่าเขาไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะฮะ และในส่วนของการลงของทีมชาตินะครับผมเริ่มตั้งแต่ U20 เลยนะฮะ ก็เป็นเด็กอัจฉริยะนะครับผมยิง ลงไป 21 นัดครับ ยิงไป 7 ประตูนะครับ U23 นะครับ 3 นัด 1 ประตู แล้วก็อาร์เจนตินาโอลิมปิกนะครับผม 6 นัด 1 ประตู แล้วก็ทีมชาติชุดใหญ่นะครับฮอม 51 นัด 17 ประตู ไป ไหนๆแล้วเราเข้าไปลุยกันในเกมดีกว่านะ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่านะครับในเกมนะก็ต้องซื้อระดับไอคอนกันมาเล่นเลยนะครับสำหรับฮวนโรมัน ริเคลเม่นะครับ เราก็ไปลุยกันดีกว่า ไปที่ rank match นะครับผม เริ่มต้นลุยเลย ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ใช้เป็นทีมบาร์เซโลนานะครับผมก็นักเตะตามนี้เลย มิยองนะครับ ลาซัน สตอยคอฟนะครับ ริวันโดนะครับ แล้วก็ริเคลเม่นะครับ ซื้อมาใหม่ฮะ แล้วก็เปอร์ตี โจเดียว่า ปูโย ปิเก้ แล้วก็เนลสัน เซมโด โกก็แน่นอนครับ มาติน สเตอร์เจนนะครับผม หรือปาสเตอร์เจียน เอ้ย ไม่ใช่ฮะ เริ่มกันเลยฮะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าน่าเบื่อเราจะเร่ง speed กันเหมือนเดิมนะฮะสำหรับคลิปของผมนะครับผม ไปครับ เริ่มเกมกัน ราซันจ่ายบอลมาครับ ไม่ยอมครับ ถอยก่อน ถอยก่อน ไม่สู้ ไม่สู้คนฮะ โอ้โห โดนเบียดไปแล้วครับ ตอนนี้ผมยังหาริเคเม่ไม่เจอเลยนะฮะ อ้าว เปิดตีอ้าวฮะหลุดหลุดหลุด ล้ำหน้าไปนะครับรอด นะครับ รู้ช่องไหมนั่นฮะต่อยคอปมาแล้ว แล้วเขาจะทำไง เขาจะทำไง เขาเปิดมาเลียดฮะ โอ้โห ลาสั้น โอ้โห ริวันโดครับ ลิคิวเมกอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ฮะเจอแล้วเจอแล้ว แย่งบอลมาแล้วครับลิคิวเมก จังหวะนี้ ดึงหลอกหนึ่งทีไปฮะ ยิงเลยฮะโอ้โห นะครับเปิดตี ต่อยคอปจ่ายมาริคิวเมกมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เปิดทัดล็อกหนึ่งทีปึ๊บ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  ยังไงฮะยังไง ยังไง โอ้ย ถึงกับจุดโทษกันเลยทีเดียวฮะ เราก็เปลี่ยนตัวครับ เอาริคิวเม่มายิงฮะ จังหวะนี้ก็ เดี๋ยว ยิงครับเขาบอกให้ไปซ้ายฮะ อ้าวแล้วทำไมไม่เซฟล่ะ ก็ขอหยุดเกมกันเลยทีเดียวฮะ เอาครับเราก็รอฮะ จริงๆก็อยากเอาสตอยคอฟออกนะเปโดโรดิเกส อยากจะลงมาครับรอครึ่งหลังแล้วกัน ไปครับไปครับ โอ้ยวิ่งเลยสป๊อป เขาจ่ายแน่นอนหลุดเลยฮะ อ้าวโกเราเหนียวครับปลาสเตอร์เจียนนะเอ้ยไม่ใช่ฮะ อุ้ยอุ้ยโดนไปแล้วฮะ กะได้ครับ เบคแฮมนายมาหม่งเราได้ไง เอาละครับจังหวะนี้ก็ 1-1 ไปฮะ ผมไม่ซีเรียสครับ มาครับลิเคเม่มาต่อครับ ส่งไปก่อนไม่ไหวฮะ ตอนคอบูอยู่ครับบู มาที่ลิเคเม่ครับ เจ้าเก่าฮะ ต่อยคอฟครับ ไม่ยอมเปิดแล้วใครจะโขก ลิเคเม่ทันไหมลูกไม่ทันแน่นอนฮะ จังหวะนี้เขาก็ เล่นดีครับ ออกไหมไม่ออกฮะ มาแล้วครับริวันโด สับหลอกหนึ่งที่ จ่ายไป ไม่ย่อง โอบาโอบาเอาจุดโทษอีกรอบครับ นี่ไม่ได้ ปูโย ถึงช้าอย่างนี้ครับแต่เขาก็เร็วเนี่ยฮะ ไปขึ้นหน้าไป กลับมาอีกรอบครับ ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ฮะ ได้ไหมโอ้โห มาแล้วครับจังหวะนี้ลิเคเม่ขอบอลหน่อยฮะ ไปแล้วครับกระชาก เอ้ยไปสิ โดนดึงไว้ฮะ หมดเวลาครับครึ่งแรกอ้าวล้ำหน้า ริวันโดลงมาทำเกมหน่อยครับ มาครับ เพราะรู้ว่าจะหมดครึ่งแรกฮะ เริ่มกันที่ครึ่งหลังครับ กลัวว่าจะเสมอกันเลยเกมนี้ เพราะว่ายังไม่มีไอเดียทำเกมเลยฮะ คิเม่เฮ้ยว่าจะเอาเปโดลงยังไงเนี่ย เอาไป ได้ครับ ขอเอาเปโดลงครับ ตอยคอออกเปโดมา อันนี้ไม่ไหวครับเอาเฟรดี้มาดีกว่าครับ เราจะให้ตำนานอยู่แค่คนเดียวนะครับสำหรับริเคเม่ของเรานะฮะ แล้วยังไงครับพี่ พี่ยิงได้ยัง ไปไหนแล้วเฮ้ย เฮ้ย กว่าจะยิง โจดี้เอาบอ ครับเปิดตีได้บอลแล้ว สับหลอกหนึ่งทีหรือเปล่ากลับมาก่อนนะริคิวเม่ครับ ชายผู้ได้ชื่อว่าตำนานฮะไปฮะ ลากมาจากครึ่งสนามครับ อ๋อโอ้ย หมอปล่อยโดนแย่งขนาดนั้น กลับมาก่อนนะ เอาลูกทุ่มดีกว่าครับผม ไปฮะ ไปครับโจดี้ เอาป่ะ เขาไม่เปิดแน่นอนนะจังหวะนี้ เพราะเขาจะส่งมาครับ ไม่ย่อม ไปโดขาสั้นไปหน่อยฮะ การเปิดเตะมุมที่ดีครับแน่ จังหวะนี้ก็ โดนแย่งไปฮะ เปิดตี เอ้า อะไรนี่ จานโกงอ่ะ เคียวเม่มาแล้วครับ ได้บอลอีกแล้วจึ๊บจึ๊บโอ้ยจาน โดนเลยเนี่ยโดนไหมเนี่ยโอ้โหเกือบไหม อย่าบอกนะ เอามาต้องมีประโยชน์ครับ มีประโยชน์หน่อยดิคิวเม่ สวยงามครับจ่ายมาจังหวะนี้ไปโดกระชากโอ้โหหลุดไม่หลุด ล้ำดิ ไม่ล้ำด้วยจาน กลับมา คือต้องบอกว่า พลาดเองฮะ ถ้าเลือกชุดดีกว่านี้มันคงไม่มีปัญหาครับ ลิคิวเม่ทำไมนายคนแย่งบอลง่ายจัง กลับมา เอาละเราจะตั้งใจบุกแล้วฮะ จ่ายเข้ากลางมาเปิดตรีส่งมา ไม่ยอมทะลุไปอีกที โอ้ยช็อตมา จ่ายมาเฟรดี้บอกว่าขอเข้าในหน่อย ริคิวเม่ส่งมานะครับกลับมาริคิวเม่ครับ ทำไมโดนแย่งง่ายจัง ไป โอ้ยฟาวดิฮะ อย่างน้อยวันนี้เขาก็เรียกจุดโทษให้กับทีมได้นะครับ ส่งใครแล้วนะส่งสตี เฟรดี้ กระชากมา จะส่งเมยองครับ จังหวะนี้ก็ได้บอลง่ายๆครับส่งมาเฟรดี้ส่งมาโร ริคิเม่โอ้โห พลาดไปฮะ เอ้างานเข้าแล้วกองหลังผม ไปแล้วครับ เข้ากลางยังไงเอ้า จ่ายอะไรอย่างนั้น ริคิเม่ดักบอลได้ครับ ส่งมา ไป เอ้าหมดเวลาฮะ โอ้ยก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ฮะ ถ้ายังไงถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะสวัสดีครับผม